ลำดับต่อไปเป็นขบวนนักกีฬาชุดที่สี่นำโดยวงโยธวาทิตโรงเรียนห้วยสักวิทยาคมค่ะ
โรงเรียนห้วยสักวิทยาคม สถาบันการศึกษาที่ก่อตั้งวันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปัจจุบันก้าวเข้าสู่ปีที่ สี่สิบสาม เพื่อผลิตเยาวชนที่ดีของตำบลห้วยสักและตำบลดอยลาง ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการมงคลสินปัน และท่านรองผู้อำนวยการอลงกรณ์อินจันทร์ นำขบวนโดยวงโยธาทิตจากโรงเรียนห้วยสักวิทยาคมครับ เสียงปรบมือต้อนรับวงโยธาทิตด้วยครับ บุคลากรได้แก่นายภูมิพิพัฒน์มโนวงศ์ ผู้ฝึกสอนคุณครูอนุพงศ์กาหลง อำนวยการสอนโดยท่านผู้อำนวยการมงคลสินปัน ถือป้ายโรงเรียนโดยนางสาวทันชนกเตชะน้อยและนางสาว ทันชนกเวชนะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง ผู้ถือธงโรงเรียนได้แก่นายคงกฤษชัยยะ ตามด้วยขบวนพานพุ่ม และขบวนพระบรมฉายาลักษณ์ ขบวนธงชาติและธงโรงเรียน โดยมีสีประจำโรงเรียนได้แก่สีเขียวขาว ตามด้วยคณะ นักแสดงนะครับ จากโรงเรียนห้วยสักวิทยาคมจะแสดงให้ทุกท่านได้ชมนะครับ หน้าท่านประธานขอให้ทุกท่านขอเสียงปรบมือนะครับจากการแสดงของโรงเรียนห้วยสักวิทยาคมด้วยครับ นักแสดงประกอบไปด้วยนางสาวธีรนาถดีดอน นางสาวนัชวดีพระวิศักดิ์ นางสาวอัชรพรกันทศร นางสาวเกวลีกันนิยะและนางสาว รัญญาธิดา การแสดงชุดต่อไปนะครับเป็นการแสดงคีตะมวยไทย จากนางสาวชนิตาสุรพงษ์ทวีนะครับได้รับเหรียญทองชนะเลิศการแข่งขันกีฬามวยไทยสมัครเล่น รุ่นแบนตัมเวทน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบห้า กิโลกรัม ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติภาคห้าครั้งที่ สามสิบเก้า แม่ฮ่องสอนเกม และเด็กหญิงปณิธาราใจชุ่ม ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันกีฬามวยไทยสมัครเล่นรุ่นฟลายเวท น้ำหนักไม่เกิน สี่สิบ ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติภาคห้าครั้งที่ สามสิบเก้า แม่ฮ่องสอนเกม ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองนะครับ ซึ่งจะได้เป็นตัวแทนของภาคห้านะครับ ไปแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ เป็นลำดับต่อไปครับ ที่แสดงศิลปะวัฒนธรรมล้านนาของเรานะครับ ประกอบไปด้วยขันดอก ขันน้ำ ร่ม กระทงนะครับ และขบวนแฟนซีจากนักเรียนโรงเรียนห้วยสักวิทยาคม มีการรณรงค์ด้วยชุดรีไซเคิลนะครับนำโดยนายภูริพัฒน์ทาบุญ และนางสาวจิตรวรรณแซ่เฮอ ขบวนแฟนซีในภัยพนันออนไลน์นะครับ และขบวนต่อต้านยา